ทำไมระดับการคั่วของแต่ละโรงคั่วถึงไม่เท่ากัน
โรงคั่วแต่ละโรงคั่วเนี่ยแน่นอนว่าตำราถูกเขียนเอาไว้ว่าระดับการคั่วเนี่ยแบบนี้เรียกว่าคั่วเข้มอันนี้คั่วกลางอันนี้คั่วอ่อนแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าปัจจัยที่จะบอกว่ากาแฟตัวหนึ่งเนี่ยคั่วเข้มมันไม่ใช่แค่เรื่องสีบางคนไปยึดโยงกับอุณหภูมิซึ่งปัญหาของมันก็คือเครื่องคั่วแต่ละเครื่องเนี่ยมีการบอกบอกอุณหภูมิที่แตกต่างกันจุดวัดอุณหภูมิของแต่ละเครื่องคั่วเนี่ยมันแน่นอนมันไม่สามารถจะไปจิ้มที่ตัวไส้ในของตัวเม็ดกาแฟว่าเม็ดกาแฟตัวนี้อุณหภูมิเท่านี้แล้วนะแต่มันแค่แค่บอกว่าเครื่องคั่วตัวนี้มันคั่วจบที่อุณหภูมิเท่านี้ซึ่งแต่ละโรงคั่วเนี่ยอุณหภูมิของแต่ละเครื่องคั่วมันไม่เหมือนกันเขาก็เลยไม่สามารถที่จะไปใช้อุณหภูมิเป็นตัวบ่งบอกได้ว่ากาแฟตัวนี้คั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนจากอุณหภูมิและเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างโรงคั่วได้โรงคั่วแต่ละโรงคั่วมีระดับการคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนในตัวของตัวเขาเองเขาจะบอกว่ากาแฟคั่วเข้มของเขาคือตัวไหนอ่อนตัวไหนแต่ว่าเข้มของโรงคั่วหนึ่งอาจจะไม่เท่ากับอีกโรงคั่วหนึ่งถึงแม้จะเป็นเม็ดตัวเดียวกันก็ตามต่อมาแล้วอะไรที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเอ้ยมันใกล้เคียงกันคือโรงคั่วก็จะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งก็คือเครื่องวัดสีหรือว่าเครื่องแอคตอนปัญหาที่เราเจอในเครื่องแอคตอนก็เช่นกันคืออย่างนี้ถึงแม้เราจะบอกว่ากาแฟเราอะวัดค่าสีแอคตอนอย่างเราวัดได้สี่สิบซึ่งก็เข้มอะนะคือต่ำกว่าสี่สิบลงไปเนี่ยเข้มเข้มมากแล้วแล้วก็สูงกว่าสักแปดสิบก็คืออ่อนสมมุติว่าเราวัดกาแฟที่เป็นเม็ดเราวัดได้สี่สิบหลังจากที่เราเพิ่งคั่วมันก็บ่งบอกว่ามาตรฐานของเราคือเข้มแต่ถ้าเกิดอีกโรงคั่วหนึ่งเขาไม่ได้วัดวันเดียวกันเขาวัดอีกวันหนึ่งกาแฟที่คั่วเข้มอ่ะมันมีน้ำมันขึ้นมาเขาอาจจะมีตัวเลขของเขาอีกแบบหนึ่งนึกออกไหมเพราะว่าเขาไม่ได้บอกบอกนี่ว่าโรงคั่วเนี่ยวัดค่าสีหลังคั่วเลยบางโรงคั่วอาจจะวัดหลังจากนั้นหนึ่งวันหรือโรงคั่วบางโรงคั่วก็บดกาแฟแล้วค่อยวัดเพราะเขาคาดหวังว่าถ้าบดกาแฟเนี่ยมันจะได้สีที่สม่ำเสมอกว่าแต่อีกโรงคั่วหนึ่งไม่ได้วัดด้วยการบดเขาวัดด้วยเม็ดเครื่องวัดสีรุ่นเดียวกันแต่ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเขาบดก็จะได้สีหนึ่งแล้วในทางกลับกันอันนี้คือประสบการณ์จริงก็คือระดับความละเอียดมีผลต่อสีที่วัดได้ผมบดละเอียดมากกับผมบดหยาบผลลัพธ์ของสีที่วัดได้ก็ไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยถึงแม้จะมีเครื่องวัดสีเหมือนกันแต่ก็ยังได้มาตรฐานของสีไม่เท่ากันอยู่ดีมันก็เลยทำให้โรงคั่วแต่โรงคั่วเนี่ยมีค่าสีหรือ dark roast ระดับคั่วเข้มเนี่ยแตกต่างกันถึงแม้จะมีเครื่องมือเดียวกันรูปแบบการวัดบดไม่บดผลลัพธ์ไม่เหมือนกันความละเอียดของการบดผลลัพธ์ไม่เหมือนกันเวลาหลังจากที่คั่วแล้วมาวัดผลลัพธ์ไม่เหมือนกันแต่ถ้าโรงคั่วเดียวกันเนี่ยเขาวัดในกาแฟของเขาเองเนี่ยเขาน่าจะมีสเกลในระดับหนึ่งของเขานึกออกไหมแต่ยิ่งถ้าเกิดดูด้วยตาเนี่ยกาแฟตัวนี้คั่วมาเมื่อวานนี้กับกาแฟตัวนี้คั่วเมื่อเจ็ดวันที่แล้วเนี่ยแทบจะเอามาเทียบกันไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำมันกาแฟที่ออกมาแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรายังไม่รวมไปถึงรูปแบบของเครื่องคั่วแต่ละโรงคั่วให้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน character ของเครื่องคั่วก็ทำให้ผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกันเครื่องคั่วที่ใช้ลมกับเครื่องคั่วที่ใช้หลักของการเขาเรียกว่า conduct คือการแตะกันของเม็ดกาแฟให้ความร้อนได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันดังนั้นถึงแม้จะเป็นเม็ดกาแฟจากแหล่งเดียวกันแต่เครื่องคั่วแตกต่างกันผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน